สวัสดีชาวโซเชียลแคมผมฝากเงนอเบ้นสลาแดงนีคยผมขอแนะนำตัวนะสวัสดีครับผมชื่อของบีพีวานโลกอะหัวหน้าของขวานโลกอะผมอะไม่เก่าหรอกื่อยเบ้นสลาแด,ดงเนี่ยตอนแรกมันเป็นหัวหน้าน,านะแต่มันกลับให้ผมมาเป็นหัวหน,น้าและมันหนีแทนนะผมอะจะซื้อเบ้นสี่ตัวนะ,ะผมจะโวไว้ ถ่ายเบนซาเดงมาเดี๋ยวพี่จะเอาสไนเอร์าฟัวมาเองไอเทนเหมือนกันไหนเกืไอเทนหลังวัดก็ไอหมานีหนิไม่หมาเป็นหัวหน้าโจงเน่ยพี่ยังไม่กลัวนะกว่าไหนไอคอนมันต้องฟูหรอกไมาเลยเอ้ยข้าหนึ่งเราจริงจริงไอคอนมันต้องฟูหรอกกูบอกว่ะผมไม่นึกลัวอ่ะ กาเม็ดปืนอ่ะผมยังจับมาแล้วอะถ้าเน้นลกตัวกลัวนะเป็นพวกองแดงไง,งน่งีดีกว่าผมอ่ะไม่ไม่มกลัวหรอกแต่ถ้าเอาองแดงนะผมจะวิ่งหนีเลยเพราะว่าผมอะ่ะมันไม่เหนียวแต่ใช่จะปัดกับผมนะโม้โคสองผมให้เลยสองถ้ามันมีเงินนะซื้อปืนดีเลยไม่แค่ซื้อพวกไอ้ปืนโจกระเจงเจกระเจงอะไร <c oughs> ซื้อเบสมาแบบป่ว่อรถถังป่ว่อบอมนี้ซื้อมาเลยนะไม่ใช่มาแบบซื้อแบบไอพวกเล็กๆน้อยๆนิดๆ,ๆถ้าถ้าผมอ่ะถ้าผมเก่าจริงๆนะผมจะไปขอทำมันนะตอนเนี้ผมมีเงินสามหมื่นนะผมจะขอซื้อสไนนะเปอร์ไลเฟิร์นนะผมจะเอามาไล่ย,ยิมมันเลยผมอ่ะอยากรู้เหมือนกันเลย เวยหลังวัดนี่ะเก่านักเก่านาน,น,าน,นีลยเพื่อสองแก๊งเนี่ยรวมนั้งผมอ่ะดีซีอ่ะมันผิดกันนักสามเลยหรือมันจะตีแก๊งเลยแต่ถ้าตีแก๊งนะผมจะโขร่วมกับหลังวัดดีกว่าตีเดือนสลาแดงเลยไอเดือนสลาแดงอ่ะตอนหน้าตอนแรกมันเป็นหันนนวหน้ากาดโลกตอนตอนเนี้ยมันแยกกันหมดแล้วเพราะว่าพี่พี่โบอยอ่ะตายไปนานแล้วผมอ่ะ เดี๋ยวมาขอทายเบ้นซ่าเองมึงมาไอเบ้นกูไม่กลัวหรอกบายบายจุกไปบ้านต้องจ๊อบจ๊อบไหนไปดิ